Muhammad is my guide, Muhammad is my teacher, Muhammad my beloved Rasulullah.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเมนูสลัดแขกค่ะ ส่วนประกอบของน้ำจิ้มสลัดมีดังต่อไปนี้นะคะ ถั่วซีก 1 ถ้วยตวง น้ำตาล 1 ถ้วย ถั่วลิสงป่นครึ่งถ้วย กะทิ 1 ถ้วย พริกแกงเผ็ด 1 ช้อนโต๊ะกินข้าว น้ำมันพืช แล้วก็เกลือ 1 ช้อนชา แล้วก็น้ำเปล่าสำหรับที่คอยผสมตอนที่เราคั่วถั่วนะคะ ในการทำน้ำจิ้มสลัดนะคะ ถั่วที่เราคั่วแล้วเราต้มเปื่อยแล้วเราก็จะนำมาปั่น กับกะทิหรือน้ำ นี่นะคะเราก็ได้ถั่วที่เราปั่นแล้ว จากนั้นเราก็เติมด้วยถั่วป่นลงไป น้ำตาล 2 ถ้วยตวง เกลือ เครื่องปรุงรสนะคะก็มีน้ำตาลทราย 2 ถ้วยตวง เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ ก็น้ำส้มสายชู ครึ่งถ้วยตวง เราดูความเข้มข้นนะคะ เราต้องการจะข้นแค่ไหนยังไงเราดู ถ้ามันข้นไปเราก็เติมน้ำได้อีก เดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งไฟ ให้เดือด จากที่เราได้ทำส่วนผสมแล้วนะคะ เราก็จะ เอาพริกแกงที่เตรียมไว้เนี่ย1 ช้อนโต๊ะกินข้าวนะคะ น้ำมันเยอะหน่อย ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะคะ น้ำมันใส่แล้วก็พริกแกงใส่ได้เลย แล้วเราก็จะเปิดไฟอ่อน จากที่เราได้พริกแกงที่หอมแล้วนะคะ เราก็จะเอาส่วนผสมที่เราผสมเมื่อกี้นี้ตั้ง จากนั้นเราก็จะเอาพริกแกงที่เราเจียว เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไป นะคะแล้วเราจะชิมรสชาติตามที่เราต้องการ แต่ส่วนมากน้ำจิ้มสลัดแขกนี้จะออกหวานและเปรี้ยวนะคะ ไม่นิยมเค็ม อันนี้เราก็จะได้น้ำจิ้มสลัดที่สมบูรณ์แบบแล้วนะคะ มีดังต่อไปนี้นะคะ 1 ผักกาดหอม หอมใหญ่ มะเขือเทศ ต้นหอมผักชีแตงกวา แล้วก็มันเทศ ฝานบางๆนะคะ ทอด ไข่ต้ม เต้าหู้ อันนี้คือน้ำพริกสลัด
Wanna be like you in everything I do. You are the closest to Allah. I wanna smile like you, Allah. I wanna smile like you, breathe like you, read my salah just like you.